อันนี้เป็น VIGO มีอินเตอร์เทอร์โบใช่ปั๊มไม่มีนะ
เอาพูดอ๋อ
เป็นปั๊มโยงไง หัวโยงหัวฉีดมีครบหมดเกียร์เป็นออโต้เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูก่อนออโต้ คือเห็นสภาพนี้ใครก็บอกว่าคงไม่แรงหรอกแต่กูบอกเลยไม่ต่ำกว่า250ม้า
โอ้โหเจ๊ ไอ้เหี้ยโคตรแรง
สวัสดีครับต่อกันอีกคันนึงฮะคันนี้เป็น VIGO คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าแบตกล้องหมดแล้วก็แบตมือถือก็จะหมด อันนี้เป็น VIGO จัดเต็มฮะก็ มีอินเตอร์เทอร์โบใช่ปั๊มไม่มีนะ
เอาพูดอ๋อ
เป็นปั๊มโยงไง เป็นปั๊มโยงแล้วก็ระบบน้ำมัน เทอร์โบ F5 เลยหัวโยงหัวฉีดมีครบหมด แคมจำไม่ได้น่าจะไม่มี
อืม
พัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำอะไรพวกนี้กล่องเกียร์เป็นออโต้เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูก่อนออโต้จริงออโต้ นี่กล่องเกียร์ มันตะบูทโอเค ก็ดูสภาพดิซิ่งปะล่ะ
เดิมเหมือนรถบ้านปกติอะ
คือเห็นสภาพนี้ใครก็บอกว่า คงไม่แรงหรอก
อืม
แต่กูบอกเลยไม่ต่ำกว่า250ม้า
<laughs> นะ
กูเดาว่าเลยขั้นต่ำเนี่ย25มาแน่นอน
อืม
แต่ว่าจะมากกว่านั้นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันผมว่ามากกว่า25แต่ว่ายังไม่กล้าพูดว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวดูเองดีกว่าโอเคแบตจะหมดเดี๋ยวดูอีกทีตอนจูนเสร็จเลยดีกว่า ตอนนี้กำลัง calibrate เกียร์อยู่นะครับcalibrate รอบอยู่ โอเค ได้แล้ว ผมว่าคันนี้ผมจูนไว้พอสมควรแล้วนะจริงๆแทบจะไม่ต้องจูนเพิ่มอะไรมากเลย แต่ว่าที่ผมจูนไว้คือจูนไว้แบบไม่เค้นไงอันนี้เดี๋ยวจะลองเค้นดูเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวนี้จะต้องลองเค้นดู พร้อมยังวัยรุ่น ปิดกล่องก่อนเลยเหมือนเดิมนะฮะ วัดไงวะเนี่ย
อะ
กูต้องวัดยังไงวะ
พี่ก็ต้องไอ้นี่ไงหนึ่งไอ้พี่ใส่สามอย่างเดียวก็ได้
ใช่เหรอ
ใส่ไม่ต้องใส่ดีถ้าใส่ดีมันก็ไปเกียร์สี่เกียร์ห้าให้พี่อะ
ตอนนี้เป็นเกียร์สี่นะ
ตอนเลขอะไรอ่ะ
เลขสี่
ไม่ใช่เลยนะน่ะ
มันมี5เกียร์
พี่ก็ต้องเป็นสาม
อ้าวไอ้เหี้ยดูนะมึงดูนะ
สามเกียร์ใช่ปะล่ะ
ดูก่อน1 2 3 4อันนี้คือดีนี่คือ4แต่มันเปลี่ยนเป็น5
เออ เอ้า ชิบหาย ทำไงวะเนี่ย
เดี๋ยวลองก่อน ต้องเหยียบแบบนี้ป่าวะ ต้องเหยียบแบบนี้มั้ง
เออเนี่ยแหละแบบนี้แหละ
อ่ะโหมดหนึ่งเลย ไอ้เหี้ยเจ๋งแม่งโคตรแรงเลย โคตรแรงเลย
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ต้องเข็นเลยอะ
โอ้โห เหี้ย
โหมดหนึ่งเองก็เนี่ย
ใช่เหรอ300ม้ามีให้เห็นแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงนะท่านผู้ชม ยังไม่ทันเค้นเหี้ยอะไรเลยแม่งมา278แล้วอะ โอ้โหเจ๊ ไอ้เหี้ยโคตรแรง
อันนี้บอลไหนเนี่ย
หมดสอง
โอ้โห300 กว่า เท่
ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ ไม่แต่เราขับเรารู้มันแรงอ่ะเราขับแล้วเรารู้เลยมันแรงมากอ่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะ
นายพี่เขาอยู่ดู
โอ้เดี๋ยวหลอนแล้วดิ307แรงม้าครับยังไปได้อีก มาเรื่อยๆเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมาไม่พักเลยไอ้สัตว์ ตายห่าแล้วมึงจะแรงไปไหนเนี่ย เฮ้ยน้องฉีดน้ำดีๆหน่อย ฉีดน้ำให้มันดีๆหน่อยดิแล้วมันแรงว่ะ แอคหน่อยแอคหน่อย ดูอะไรเพิ่มดีวะ มาไม่พักเลยอ่ะ
ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
พอแล้วมั้ง
อันนี้เก็ตเนี่ย
ก็เข็นอยู่เดี๋ยวไปได้อีกอ่ะ
ลองดูว่าล่ะ
ไอ้เหี้ยไม่กลับให้ไหมบ้านเนี่ยกี่โมงละ
บอกแล้วใช่ไหม
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วเดี๋ยวอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ไอ้เจ๋งแบตหมด แบตหมดแบตหมด กำลังจะเพิ่มเลย เพิ่มได้หน่อยเดียวเองเมื่อกี้ ตามสุดท้ายจบไป กดเร็วไปหน่อยกดเร็วไปหน่อย กดเร็วไปหน่อย ออฟมาเกือบ600ไอ้700กดเร็วไปนิดนึง ใจร้อนไงรีบรีบจะกลับบ้านแล้ว โอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวไปดูกัน เย็ดเค316ม้า torque 677 boost เต็มตั้งแต่ 3,000 รอบแต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตกท้องช้างแบบนี้นะครับคือมาแบบนี้เลยขึ้นอย่างนี้เลยเหตุผลเพราะว่าผมยังไม่ได้จูนบางอย่างไปเพราะว่าด้วยตัวนี้เป็นรหัสที่มันมีความเสี่ยงเรื่องการเขาเรียกว่าไงอะเรื่องการ เกียร์ไม่เปลี่ยนด้วยที่เป็น EGR น้ำ ก็เลยต้องมีสูตรในการจูนที่จะไม่เหมือนปกตินิดนึง โอเคแต่นี่เป็น F5 นะต้นไวขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย
ไม่รอรอบไหม
จบ โอเคฮะสำหรับ step นี้ก็หลายตังค์อยู่แต่ว่าถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ไปละ เดี๋ยวไปเจอกันทีคันต่อไปดีกว่าน่าจะเป็น MU-X คันต่อไปออโต้อีกแล้วโอ้โหยาวๆมาเลย
มีแต่ออโต้นะเดี๋ยว
โอเคไป